นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เพลี้ยแป้งมันอยู่ใต้ใบแบบนี้ครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ รับรองครับ ไม่ถึง 5 นาที หรือว่า 10 นาทีเพลี้ยแป้งหายไปแน่นอนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดเพลี้ยกำจัดมดกำจัดแมลงนะครับ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศพริก หรือว่าต้นไม้ดอกไม้ก็สามารถกำจัดได้นะครับ นี่ครับเราจะมากำจัดด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือมะนาวนั่นเองครับมะนาว 1 ลูก สามารถกำจัดเพลี้ยกำจัดมดกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับด้วยวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมการกำจัดเพลี้ย กำจัดมดกำจัดแมลงด้วยกันเลยนะครับ
ก่อนอื่นให้เราเตรียมน้ำ1 ลิตร เสร็จแล้ว ผงซักฟอกครับ เราจะใส่ผงซักฟอกนี่แหละครับ1 ช้อนครับ ใส่ลงไปเลยครับ เราใส่ผงซักฟอกลงไป1 ช้อน ผงซักฟอก มันก็จะไปช่วยขับมดกำจัดมดฆ่ามดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราให้คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วมะนาวครับ มะนาว1 ลูก เราจะบีบเอาแต่น้ำนะครับ ไม่มีน้ำ <laughs> น้ำไม่ค่อยมี นี่ครับ เราจะบีบเอานะครับแต่น้ำนะครับ มะนาวจะเป็นกรดอ่อนๆเวลาเรามีแผลเมื่อเราโดนแผลนะครับ น้ำมะนาวจะทำให้เราแสบ ตรงแผลมือของเรา เพลี้ยก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็คนครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ เราจะใส่ พิเศษหน่อยก็คือน้ำยาล้างจานครับ น้ำยาล้างจานตัวนี้ครับ1 ช้อนนะครับ เราใส่ลงไป นี่ครับ ในเพลี้ยแป้งนะครับจะมีขาวๆ ที่ห่อหุ้มอยู่ สารตัวนี้นะครับจะห่อหุ้มตัวเขาไว้เพื่อป้องกันอันตราย จากศัตรูและ อย่างอื่นๆเช่นน้ำยาของเรานะครับ เราจึงเพิ่ม น้ำยาล้างจานเข้าไปที่จะไปจับตัวนะครับจับตัว น้ำยาของเราไม่ให้หลุดออกจากตัวเพลี้ยนะครับ และจะเพิ่มพลัง ในการกำจัดด้วยนะครับกำจัดเพลี้ยได้ด้วยนะครับ ให้เราใส่ลงไปแล้วครับ1ช้อนแล้วคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราใส่ในป๊อกกี้นำไปฉีดพ่น ตรงที่มีเพลี้ยหรือว่า พืชผักสวนครัวที่มีเพลี้ยกินหรือว่า มากัดกินนะครับ ไปแล้วครับไปฉีดพ่นด้วยกันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เพลี้ยแป้งมันอยู่ใต้ใบแบบนี้ครับฉีดพ่นไปเลยครับ รับรองครับ ไม่ถึง5นาที หรือว่า10นาทีเพลี้ยแป้งหายไปแน่นอนครับ ทำแบบนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมดหรือว่าเพลี้ยแป้ง ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราก็สามารถฉีดพ่นได้หมดนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญา ชาวบ้านนะครับของใช้ในบ้านเรือนของเราก็สามารถนำมากำจัดเพลี้ยได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมดเพลี้ยก็สามารถกำจัดได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยนี่มดครับคุณผู้ชมครับ ไต่กันเยอะแยะเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับใต้ใบมีหมดนะครับมด ฉีดพ่นไปเลยนะครับ นี่ครับ เพลี้ยครับ ดูมดฉีดพ่นเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ดูสิครับอู้ ทั้งเพลี้ยทั้งมดครับ ต้องรีบเลยครับต้องรีบกำจัดเลยครับ ครับฉีดพ่นเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่เลย ไม่ถึง5นาทีครับ ทั้งมดทั้งเพลี้ยตายแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นครับ แมลงเต่าทองครับ เนี่ย มาแล้วครับฉีดเลยครับ ดูพลิกดูครับใต้ใบมีไหม ถ้ามีเราก็ฉีดเลยครับ นี่ตรงนี้ครับ ทั้งมดด้วยครับมีมดด้วย ฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์ของเรานะครับที่เราฉีดพ่นไปเมื่อกี้ครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เนี่ย5นาที โอ้โหดูสิ เพลี้ยหลุด
มดตาย โอ้โห ใช้ได้ผลจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สูตรนี้ครับ กำจัดมดได้ด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งนี่เพลี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยตัวอ่อน ก็สามารถกำจัดได้หมดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวิธีการกำจัดเพลี้ย กำจัดมดกำจัดแมลง ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ